กลิ่นขี้หมูเลย
อื
มันจะหอมกลายเป็นกับกับหอมเหมือนกลิ่นดิน
ม หอม หอมด้วยเหรอฮะ
หอมค่ะปุ๋ยเราหอมนะคะเหมือนกลิ่นดินดินยามสะอาดยามเช้าหลังจากที่ผ่านน้ำค้างมาทั้งคืนแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีดินเลย
อ่ะ อืม เอาละวันนี้ผมคงจะสงสัยจะต้องโดนพิสูจน์ <laughs> อ่า
ค่ะสามารถเปิดพิสูจน์ดมได้ตอนนี้ได้เลยนะคะว่ามันไม่มีกลิ่น
อ่า ฮะ
นะคะแต่ว่าเหมือนกับที่บอกว่าละลายช้า
ครับ
มันคงไม่ทำงาน
อืม
ปุ๋ยไม่ได้กินต้นไม้ไม่ได้กินปุ๋ยไม่ได้กินอาหารแต่จริงๆไม่ใช่เลย
ครับ
เหมือนคุณจำเรื่องชูชกได้นะคะ
อ่าครับผม
ถ้าเราทานเอาทานเอามันก็
ก็
มันก็ไม่ไหวนะคะแต่ถ้าเราค่อยๆทานไปอย่างมีสัดส่วน
ใช่มันก็จะป่องป่องป่องเลย ครับผม
ต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์
ใช้ได้เหมาะสม
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็โตตามวัย
ครับ
นะคะให้ผลผลิตตามเวลา
อืม
แล้วของเราปุ๋ย เอ่อเราเคยเชื่อว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะช้า
อืม
ดีอย่างเดียวคือช้า
ครับ
แล้วก็ถูกเท่านั้นเอง
อืม
ไอ้ที่แย่ไอ้ที่ดีอย่างเดียวคือช้าช้านี่แหละเกษตรกรกลับไม่ชอบต้องเร็ว
อืม
แต่ท่านเชื่อไหมว่าด้วยปุ๋ยของเราเนี่ยบางเกษตรกรบางท่านเรียกเรียกปุ๋ยเราเป็นปุ๋ยเอนไซม์ไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
เอาเหรอฮะ
ด้วยพลานุภาพของเอนไซม์เนี่ยทำให้ปุ๋ยของเรานี่ทำปฏิกิริยากับต้นไม้ให้ให้ธาตุอาหารเนี่ยเหมือนปุ๋ยเคมีเลย
อื
นะคะแต่ว่าอย่างเช่นคุณเกี่ยวข้าว
ม ครับ
คุณปลูกข้าวคุณต้องใช้เวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
อืม
ใช้ปุ๋ยเรานะคะสองกระสอบต่อไร่ ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบวันเหมือนกันเท่ากันและดีไม่ดีสุกเร็วข้าวจะแก่เร็วกว่า ห้าถึงเจ็ด วัน
อื
อันนี้จากงานวิจัยที่เราทำกันมานะคะเพราะฉะนั้น
ม ครับครับครับ
ถ้ามันช้านี่มันก็จะไม่ให้ผลผลิตข้าวใช่ไหมคะ
ครับ
หรือไม่ก็มันสำปะหลังสิบเดือนก็ได้ผลผลิตอ้อยอะไรอย่างนี้
อืม
อันนี้ที่ท่านเห็นพึ่งมังกรนี่จะปลูกเหมาะกับการปลูกอ้อยนะคะ
อืม
ปลูกมันสำปะหลัง
ครับ
แล้วก็ที่ประเทศลาวที่เรากำลังกำลังไปประชาสัมพันธ์กันอยู่นี่นะคะ
ครับไปเจาะตลาดนั่นนะฮะ
เจาะตลาดที่นั่นเนี่ยกาแฟ
ครับ อืม
งามมากเลยเมื่อใช้ตัวนี้ ที่ทำมาจากมูลสุกร
อ๋อ ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้น หลายอย่างแม้กระทั่งการปลูกอ้อย
อืม
เราวันนั้นดิฉันดิฉันเอาลำอ้อยที่ใช้ปุ๋ยเรากับลำอ้อยที่ใช้ปุ๋ยเคมีมาเทียบ
ครับ อืม
คนเกษตรกรตัวจริงที่เขาปลูกอ้อยเขารู้เลยว่าลำไหนเป็นใช้ปุ๋ยเรา เพราะเพราะว่ามันมันมันมีรากออกมา
ยังไงฮะมันต่างกันยังไงฮะ อ๋อ
มันมีรากเป็นไปตามธรรมชาติแล้วรสชาติก็หวาน
ครับครับ อืม
หวานสนิทเลยนะคะ
เพราะมันเป็นธรรมชาตินี่
เขาเป็นธรรมชาติเราไม่มีเคมีเข้ามาปนเปื้อนนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยจะถ้าถ้าท่านเห็นว่าอย่างอันนี้เหมาะสำหรับการปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังปลูกกาแฟ
ครับ อือฮึ
ปลูกลำไย
อืม
ที่ตลาดหางดง
อันนี้คือเน้นเน้นเป็นผลผลไม้อะไรอย่างเงี้ยป่ะฮะ
ลำ ที่หางดงเขาปลูกเชียงใหม่ที่ที่เชียงใหม่หางดงนะคะเขาก็จะมีกลุ่มเกษตรกรขยันอยู่กลุ่มหนึ่งเขาจะต้องส่งลำไยให้กับเวียดนามวันละห้าร้อยตะกร้า
ครับ อืม ครับ
เขาเอาปุ๋ยเราเป็นส่วนหนึ่งใน เวลาปลูกในฤดูกาลนะคะใช้ปุ๋ยเราเนี่ยในการทำให้ต้นลำไยเนี่ย
อืม
มันหลังจากที่เขาสางกิ่งแล้วเขาจะใส่ใส่ปุ๋ยเรารอบโคนต้นลำไย
เนี่ย ครับ
แล้วมันก็จะให้ผลผลิตที่งดงามเขาบอกว่าผิวของผลลำไยนี่ก็จะเป็นผิวแบบเรียบมัน
อืม อืม
นะคะ ไม่ไม่ปุ่มป่ำ
อ๋อถ้าเรียกมานี่คือดีถูกไหมฮะ
คือมันเป็นผลแบบโดดเด่นอะ
อืม
ผลผลผลของมันนะคะแม้กระทั่งใบใบก็หนาแล้วก็เงามัน
ครับผม ครับผมเดี๋ยวคงคงต้องขอเบรกไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเอ่อหมดเวลาในช่วงนี้หมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันในช่วงที่สองนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงที่สองครับ ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับยังอยู่กับดร.ปรียานุชและคุณมิตรดนัยสถาวรมณีนะครับประธานกรรมการบริหารและผู้บริหารสายการตลาดบริษัทในเครือ เอส วี ครับผม อ่าอันนี้เรากลับเข้ามาอีกแล้วนะครับเมื่อกี้ผมพูดน้อยเหลือเกินเพราะว่ามีข้อมูลเยอะแยะมากมาย <laughs> แล้วผมฟังไปก็ตื่นเต้นเพราะว่าเพิ่งเพิ่งทราบในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะครับผมวันนี้อ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องตัวปุ๋ยเนี่ยฮะผึ้งมังกรใช่ไหมฮะผ
ครับ ครับผม
ึ้งมังกรดมได้ฮะต้องพิสูจน์ทำจาก
ครับ
ทำมาจากมูลสุกร
มูลสุกรนะฮะ
ครับผม
ลองดมดูสิคะ
โอเคฮะ
ลองดมดูว่ามีกลิ่นขี้หมูไหม
แล้วมา ทำรายการมานี่ผมดมแต่เค้กดมแต่ <laughs> วันนี้ผมต้องมาดม มูลสุกรนะฮะท่านผู้ชมเออเอาละฮะแม่
ค่ะ
อืม
เป็นยังไงคะ
ขอหยิบมาดูด้วย
เทมาเลยเทมาสั้นส่วนหนึ่งเพื่อจะได้เห็นว่าสภาพปุ๋ยเราหน้าตาหน้าตาแบบนี้แหละ
นิดหนึ่งนะฮะ อ่านะครับอ่าโอเคเป็นลักษณะอัดเม็ดนะครับ
อัดเม็ดเป็นลักษณะอัดเม็ดนะคะกระบวนการผลิตของเราสำคัญ
โอเค นี่นะครับนี่นะครับท่านท่านผู้ชมนะครับเห็นไหมฮะพอจะเห็นนะฮะ
จะทำให้ละลายช้า ค่ะ
อ่าจะเป็นเป็นปุ๋ยอัดเม็ดอย่างนี้นะฮะแล้วก็กลิ่นก็จะ กลิ่นมันจะเหมือนดินเวลา ฝนตกฮะแล้วเราจะมีกลิ่นดินขึ้นมาแบบ ท่านท่านผู้ชมแบบว่าเอ่ออยู่ในสนามสนามหญ้าบ่อยๆจะจะรู้สึกว่านี่มันเหมือนกับเป็นกลิ่นที่แบบ ธรรมชาติอะ
ค่ะ เป็นเป็นเป็นกลิ่น
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ดินที่เหมือนกับผ่านน้ำค้างมาทั้งคืนหรือฝนตกใหม่ๆดินอย่างนั้น
อ่าฮะ อ่าใช่คือดินตอนช่วงเช้าหรืออย่างเงี้ยนะ
แต่ ดินช่วงเช้า
ครับ
ไม่ใช่ช่วงช่วงสายก็ก็กลิ่น
อ่า
คล้ายๆแต่สู้ช่วงเช้าไม่ได้
แต่คือกลิ่นดินแน่นอนนะฮะคือคือคือใช่แล้วก็
แต่ไม่มีดินนะคะ
แต่ไม่มีดินเลยโอ้โห
และด้วยกระบวนการเราท่านท่านลองขยี้ดูมันจะละลายช้ามาก
ครับ ยี่ อืม
แต่มันจะละลายหมดภายใน สามถึงสี่ เดือน มันจะค่อยๆปล่อยธาตุอาหารเพราะฉะนั้นเกษตรกรจะประหยัด
อืม อืม
ไม่ต้องใช้ปุ๋ยสิ้นเปลือง
อ๋อนี่นี่คือเหตุผลหนึ่งด้วยใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
โอเค วางงี้เลย
ค่ะ
อ่ะโอเคนี่คือแล้วตัวผึ้งมังกรนี่เมื่อกี้ที่พูดเอ่อที่พูดให้ฟังนี่คือเหมือนกับว่าใช้ในการ เน้นเรื่องเกี่ยวกับพวกผลไม้
ผลผลไม้กาแฟ
ครับผม อือฮึ
อ้อย
ครับผม
แล้วก็มันสำปะหลัง
อ่า
แล้วก็ ผลไม้ทุกชนิด
ครับผม
แล้วก็ต้นกาแฟใช่ไหมคะแต่เราไม่ใช่มีตรานี้ตราเดียวเรามีตราอื่นอีก
อืม ครับผม
คือตราโอโซน
ตราโอโซน
ตราโอโซนทำมาจากมูลเป็ดที่ให้ไข่
อืม
อันนั้นก็เหมาะกับการปลูกข้าว
เป็ดที่ให้ไข่ฮะ อืม
ข้าวข้าวนี้ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนช่วยเลย ใส่หลังจากที่ทำเทือกเสร็จแล้วก็ ใส่ไปเลยปุ๋ยเราหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่
ทำไมต้องเป็นมูลเป็ดให้ไข่อะครับ
เพราะว่า เราเรามีความดิฉันมีความเชื่อว่าน่าจะดีกว่ามูลเป็ดที่ให้เนื้อ
ไม่ไม่ทำไมถึงว่าทำไมไม่ใช้ไม่ใช้มูลไก่หรือมูลสุกรหรือมูลวัว
ว่าเออเป็ดมันไม่ได้เป็นไข้หวัดนกนะ สังเกตเป็ดไม่ได้เป็นไข้หวัดนกไหมแต่ว่าไก่นี่เป็นไข้หวัดนกนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยพิจารณาดูแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะดีกว่าหรือเปล่าอย่างไรแต่เราก็พยายามพิถีพิถันคัดวัตวัตถุดิบเบื้องต้นเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่มีมาตรฐาน
อ๋อมีเหตุผลเออ ครับครับครับ อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่เคยได้ยินไข้หวัดนกที่เป็ดที่เป็ดแต่เราจะได้ยินไข้หวัดนกที่นก
อืม ที่นกที่ไก่อ่าใช่
ที่ไก่ นะคะแต่เป็ดนี่สัตว์สัตว์สัตว์ปีกนี่ที่เป็ดนี่น่าจะปลอดภัยที่สุดในในขณะนี้
สัตว์ปีกอื่นๆนะฮะ อ๋อ
นะคะเป็นสัตว์ปีกเหมือนกันแล้วก็
ครับ
เอ่อเอาที่แบบให้ไข่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านปลูกข้าวเนี่ย
อืม อืม
หลังจากที่ทำเทือก นาข้าวแล้วเนี่ยใส่ไปหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่
ครับ
แล้วจากนั้นอีกประมาณสี่สิบวันนี่พูดถึงข้าวนาปลังนะคะ
ครับครับ
ที่มีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วก็ใส่อีกหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่
อืม
แค่นี้จบคุณไม่ต้องใส่ฮอร์โมนคุณไม่ต้องใส่อะไรเลยยกเว้นถ้ามีเพลี้ยกระโดดมีอะไรคุณก็ต้องใส่ยาปราบศัตรูพืช
นอนั่นคืออีกอีกอีก
นะคะ
step หนึ่งละคนละส่วนกัน
นั่นนั่นเป็นอีกเรื่องนั่นเป็นคนละส่วนกันของเราเป็นเรื่องอาหารอย่างเดียว
ครับผม ทำทำให้เจริญเติบโตทำให้พืชพันธุ์ทั้งหลายงอกงาม
งอกงามตามเวลาที่เหมาะสม
อืม
และด้วยปุ๋ยของเราทุกอันนี้ที่คุณไม่มีกลิ่นเนี่ยเพราะว่าเราใช้นวัตกรรมเอนไซม์
อืม ครับ
แล้ววันนั้นนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยเราได้ทดลองกับการปลูกข้าวหลายแปลงแล้ว
อืม
หอยเชอรี่ก็ไม่มารบกวน
อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่ามันก็เป็นอาหารแม่กับหอยเชอรี่
อ๋อ
หอยเชอรี่ก็ลงไปกินในรังมันใช่ไหม
อ่าคือไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมากินกินพืชผักหรือข้าวหรือต่างๆ
มันอยู่ ไม่ไม่ขึ้นมารบกวนเรา ไม่ขึ้นมารบกวนจะลดจำนวนหอยเชอรี่ที่มารบกวนศัตรูพืชข้าวนี่น้อยลงแม้กระทั่งเพลี้ยกระโดด
ครับ อือหือ
เพราะว่าเราสีเราเวลาปลูกข้าวนี่ก็จะไม่มีไม่ไม่เหมือนสีเขียวที่ใส่ใส่ด้วยปุ๋ยยูเรีย
อ่ามันจะต่างกันยังไงฮะ
ถ้าใส่ด้วยปุ๋ยยูเรียมันมันจะมันจะเขียวมันเหมือนกับหยกอันเนี้ย แต่ว่าถ้าใช้ใช้ปุ๋ยของเราแล้ว
ครับ
มันจะเขียวตอง
เกี๊ยวตอง
เขียวตองเขียวแบบเขียวอ่อนเขียวธรรมชาติ
อ่า
นะคะบอก
แต่ว่าไม่สดเท่า
ไม่ไม่ไม่เข้มอย่างนี้
ถ้าถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดใช้เป็นปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยอะไรที่บอกเมื่อกี้ฮะมันจะออกเป็นสีเขียวๆอย่างนี้จะสดมากเลย
ใช่แล้วแมลงชอบแมลงศัตรูพืชชอบชอบมารับประทานเพราะมันสีมันน่ากินใช่ไหมคะ
และแบบไหนมันดีกว่ากันฮะเขียวอ่อนกับเขียวเข้ม
ธรรมชาติเขียวธรรมชาติน่าจะดีกว่าค่ะ
อืม ครับผม
อะไรที่เป็นธรรมชาติย่อมดีกว่าแต่นั่นยูเรียนี่มันจะเขียวแบบเขียวเขียวแล้วมันก็จะหายเขียวไปด้วยนะคะบางทีถ้าเกิดเจอภาวะหน้าแล้ง
หรือใช้มากไป
ใช่มันก็จะ มันจะเขียวได้ไม่นาน
อืม
แต่ของเราจะเขียวยั่งยืนแล้วค่อยๆเขียวค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ยังไงก็เข้มสู้ ยูเรียไม่ได้
อ่าแต่จริงๆแล้วก็คืออย่างที่บอกก็คือไอ้ความเข้มมันไม่ได้มาวัดถึงเรื่องการที่แบบจะเจริญงอกงามหรือว่าจะเอ่อสวยงามยังไงมันขึ้นอยู่กับตัวว่าของที่เราใช้ที่เป็นธรรมชาติมากกว่า
ใช่มันเป็นธรรมชาติก็เเรามีลูกค้าที่ใช้โอโซนปลูกข้าวไปปลูกผัก
ครับได้ไหมฮะ
ปลูกกุยช่ายโอ้โหได้ได้ต้องหกเจ็ดมีด
หกเจ็ดมีด
เขาบอกว่าหกตัดครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งมีด
อ๋อโอเค
ตัดครั้งหนึ่งเขาก็เรียกว่าหนึ่งมีด
ครับ
เขาได้ต้องหกเจ็ดมีดเขาบอกแต่ว่าห้าวันสุดท้ายเขาต้องใส่แอบใส่ปุ๋ยเคมี เพราะอะไรรู้ไหมคะมันเดี๋ยวมันจะเขียวแบบเขียวธรรมชาติตลาดไม่ไม่ไม่คุ้นไม่คุ้นตา
อ้าว
อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะเป็นเรื่องที่แปลกเพราะว่า
โอ้
มันเป็นความเชื่อที่ต้องค่อยๆเปลี่ยนเจตคติเกษตรกรใช้เวลาค่ะ
ครับ อืม
ใช้เวลา แล้วเรายังมี ดรเกษตรหรือตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนชื่อเป็นเกษตร
ครับผม
เอส วี นะคะ
เกษตร เอสวีครับผม
ก็ใช้กับต้นยางพารา
ครับผม
กับต้นปาล์มน้ำมัน
อ
นะคะที่สุราษฎร์ธานีเราที่ชุมพรเนี่ยเขาลูกค้าจะบอกมาเลยว่าเพิ่มน้ำยางเพิ่มขึ้น
ืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์สามร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
และเปอร์เซ็นต์ยางนี่ก็จะเข้มข้นขึ้นมันไม่มันไม่จาง
อืมอืม
นะคะแล้วก็ข้อสำคัญเราจะสังเกตเห็นมีไส้เดือนเพิ่มขึ้น
อ่าอันนั้นอันนี้เป็น
แล้วก็แผลที่กรีดยาง
แนวโน้มที่ดีอ่าใช่
แผลที่กรีดยางถ้ามันพลาดกรีดลึกมันก็หายไว
ครับ อื
แล้วก็
ม
หน้ายางก็นิ่มหน้ายางจะไม่ด้านจะไม่แข็ง
ครับ อืม
จะทำให้การทำงานในการกรีดยางนี่จะง่ายขึ้น
ครับ
นะคะอันนี้ก็
โอ้ อ่ะ
เราจะมีอีกตราหนึ่งวันนี้ คงจะลืมหยิบมาคือตราสีพี่น้อง
สี่พี่น้อง
เราได้เป็นการทำพิสูจน์ที่บ้านคา ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีปลูกสับปะรด
เอาสี่พี่น้องนึกว่าจะอยู่อำเภอเจ็ดพี่น้อง
ปรากฏว่า ทำมาจากมู ทำมาจากมูลวัวที่ให้นม
ครับ
นะคะอันนั้นสับปะรดงามมากหัวจะใหญ่แล้วก็ตาก็จะใหญ่ตามไปด้วย
อืม อืม
นะคะ ก็ส่วนเรื่องปุ๋ยน้ำเดี๋ยวจะต้องให้คุณมิตรนายเป็นคนอธิบายต่อ
อ่าโอเคครับ
เรามีทั้งหมดสี่ตราด้วยกันนะคะ
มีซีตราอ้าวเอามาอีกทีนึงครับ
ก็มีตราโอโซนปลูกข้าวปลูกผัก
โอโซนครับปลูกข้าวปลูกผักครับผม
ปลูกพริกปลูกมะนาว
ครับผม
นะคะแล้วก็ตราผึ้งมังกรนี้ปลูกอ้อยมันสำปะหลัง
อ่า ผึ้งมังกร อืม
แล้วก็กาแฟผลไม้ทุกชนิด
เออเน้นเป็นผล
แม้กระทั่งไม้ดอกไม้ดอกก็งามจะจะออกลองเอาไปใส่ดอกที่ไม่เคยออกดอกเลยมันจะออกดอก
อ๋อไม้ดอกก็ได้ ไม้ดอกโอเคครับผม
ไม้ดอกนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือสีพี่น้องที่วันนี้ไม่ได้นำมา
สี่พี่น้อง ครับผม
ทำมาจากมูลวัวที่ให้นมอันนี้จะเหมาะที่สุดกับ ยูคาลิปตัส นะคะ
อยู่กับยางพารา
แล้วก็ยางพาไม่ใช่ค่ะยูคาลิปตัส
อ่ะ ยัง
แล้วก็สับปะรด
อ๋อสับปะรดครับผม
นะคะแล้วก็ตัวใบยาสูบใบยาสูบปกติมันจะใบใบมันจะหงิกง่าย
อ๋อ ครับครับ
ใส่ตัวนี้ใบจะหายหงิกนะใบจะคลายความหงิกลง
อืม
อันที่สุดท้ายก็คือยางพาราคือ ที่ top hit ของเราก็มีโอโซนแล้วก็ยางพาราดรเกษตรหรือตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเกษตร เอส วี นะคะ
นะครับผม
อันนั้นใส่กับยางใส่กับยางพาราที่
อืมเกษตร
บางคนก็คิดอย่างนี้นะคะว่าโอ้ต้องใส่กับต้นเล็กๆต้นโตไม่ได้หรอก
ว่า ครับ อืม
ต้นเล็กต้นโตใส่ได้หมดเลยสำหรับต้น
ทำไมทำไมทำไมหมายถึงว่าต้องทำไมไม่ใส่ต้นเล็กต้นโตเลยมันมีความ
ปุ๋ยเกษตรเอสวี เขาเขาไม่ไว้ใจไงคะเขาคิดว่าปุ๋ยอินทรีย์นี่มันดีอย่างเดียวคือถูก แล้วก็ช้าด้วย
เออ
มันไม่เหมาะกับต้นใหญ่ที่ต้องใช้อาหารเยอะๆนะต้นใหญ่เราก็ต้องใส่ปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างเช่นถ้าเป็นต้นยางสาม
ครับ อืม
สามสิบปีหรือยี่สิบปีเราก็ต้องใส่ปุ๋ยต้นหนึ่งประมาณสอง
ครับ
สองถึงสามกิโล
ครับผม
แต่ถ้าเป็นต้นที่ประมาณต่ำกว่าห้าปีก็อาจจะต้นละกิโลหนึ่ง
อืม
นะคะแต่ถ้าใกล้กรีดยาง อายุเจ็ดปีที่ใกล้กรีดยางเราก็ต้องควรจะใส่สองกิโล
อือฮึ
นะคะแล้วเราจะเห็นว่า ผลผลิตของน้ำยางนี่จะเข้มข้นขึ้น
ครับ
และเปอร์เซ็นต์ยางก็จะเพิ่มขึ้นอันนี้คือสี่ตรา
อืม ครับผม
นะคะส่วนเรื่องปุ๋ยน้ำนี่ก็คงจะให้คุณวิทยาลองอธิบายว่าปุ๋ยน้ำนั้น มีคุณภาพสาหัสสากันยังไงบ้าง
ตาสาการยังไงอ้าวบอกพลานุภาพเลยครับคุณ
ค่ะ
ครับก็จริงๆในปัจจุบันนี้เนี่ยตัวปุ๋ยน้ำของของของเราเนี่ยจะมีชื่อว่าดรเป่งนะครับอย่างที่เห็นตามขวดนี้ขออนุญาตนะครับดรเป่งอันนี้ที่เห็นเนี่ยจะเป็นขวดขนาดหนึ่งร้อยซีซีนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยทางบริษัทของเรามีมีทั้งหมดสามสูตร
มิตรนัย ครับ
ก็จะมีสูตรสูตร
ทำไมถึงดรเป่งนะฮะ
ดรเป่งนี่คือจริงๆแล้วประวัติคือเป็นชื่อเล่นของคุณแม่ดรเป่งนุชเนี่ยครับ
อ๋อ
ก็ชื่อเล่นชื่อเป่งครับ
ดรปิยนุชหรือดรเป่ง
เป็นที่มาของ
อ๋อนี้ผมก็เมื่อกี้เรียกว่าท่านคุยเรื่องคุณดรเป่งนี่เนี่ย
ยี่ห้อนี้แบรนด์นี้ ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่
ปกติก็จะเรียกดรเป่งกันนะครับ
อ๋อโอเคฮะโอเค
ครับผมก็ กลับมาที่ตัวตัวตัวปุ๋ยน้ำนะครับ ก็คือตัวปุ๋ยน้ำที่ว่าเนี่ยเราก็ทำเป็นทั้งหมดสาม
ครับ
สามสูตรเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับ
ครับ
ที่เราเดินทางไปแล้วเราไปเจอว่าเขาจริงๆเขาเจอปัญหาอะไรบ้างหลักๆ ก็จะมีสูตรสูตรแรกสูตรเร่งดอกเร่งผล
ครับ
นะครับสำหรับพวกคนที่อยู่ในสวนพวกที่พูดง่ายๆว่าตามชื่อครับ
อืม
เป็นพวกที่เล่นผลไม้หรือว่าหรือว่าปลูกพวกแบบไม้ดอกไม้ประดับ
อืม ไม้ดอกครับผมเพราะมันเร่งดอกเร่งผล
ใช่ครับ เร่งสีส่วนแล้วก็อย่างที่สองนี่คือเป็นสูตรเป็นสูตร
อ่า
รักษาโรคพืช
อืม
รักษาโรคพืชเนี่ยคือเป็นพวกปัญหาอย่างที่คุณแม่ผมเรียนในตอนที่พวกเกษตรกรอย่างเช่นปลูกนาข้าวเจอพวกเพลี้ยกระโดดหรือว่าเจอพวกปัญหาข้าวสีแดงสีเหลืองตัวอย่างนะครับแล้วก็
ครับครับ อ่า พวกนี้นี่คือจะจะช่วยทำให้งอกงามขึ้นหรือว่าช่วยกันไม่ให้พวกศัตรูพืชพวกนี้มันเข้ามาทำลายฮะ
รักษาโรคพืชนี่คือตามชื่อเลยครับเมื่อเจอปัญหาแล้วเนี่ยมาใช้อันนี้
เมื่อเจอปัญหาแล้วมารักษาอ๋อโอเคครับผม
ใช่ครับคือมาทำให้สภาพข้าวเหลืองอะไรต่างๆเนี่ยค่อยๆกลับมาดีขึ้น
อืม อ๋อโอเคครับผม
ครับผม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือเป็นสูตรลดไล่แมลง